ขนาดนั้นเลย อดีตแข้งชี้ลิเวอร์พูลต้องรีบดีลนักเตะรายนี้แทนซาลาห์โดยด่วน สตีเฟน วอร์น็อก อดีตแบ็กซ้ายลิเวอร์พูลสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ แสดงความคิดเห็นว่าบอร์ดบริหารหงส์แดง ควรปล่อยตัวโมฮัมเหม็ดซาลาห์ปีกชาวอียิปต์และคว้าตัวจามาล มูเซียลา ตัวรุกวันเดอร์คิดบาเยิร์นมิวนิกมาทดแทน วอร์น็อกกล่าวว่า ถ้าคุณจะดึงใครสักคนเข้ามาในสโมสร เพื่อมาแทนที่โมซาลาห์มันจะต้องเป็นคนที่ไม่ใช่แค่นักเตะที่ดีกว่า แต่ต้องเป็นคนที่มีความสามารถในการตลาดเพียงพอที่จะเพิ่มแบรนด์ให้ลิเวอร์พูลในลักษณะที่คล้ายกันอย่างที่ซาลาห์เคยทำ เราเคยแค่มองซาลาห์ในฐานะนักฟุตบอลคนหนึ่งในสนาม แต่คนทั่วโลกสนใจสิ่งที่เขานำมาสู่ลิเวอร์พูลและวิธีที่เขาทำให้สโมสรเป็นที่รู้จักมากขึ้นในแอฟริกา สิ่งเหล่านี้ต้องได้รับการพิจารณา ด้วยเหตุผลนี้ผู้เล่นที่ผมมักจะลุกขึ้นจากที่นั่ง เพื่อยืนดูอยู่เสมอ คือจามาล มูเซียลา ผมชอบดูเขามาก ผมไม่รู้ว่าบาเยิร์นมิวนิกจะยินดีขายเขาหรือเปล่า แต่ถ้าลิเวอร์พูลกำลังพูดถึงนักเตะที่สามารถเพิ่มมูลค่าให้กับทีมเพื่อทดแทนซาลาห์ได้ เขาก็เป็นหนึ่งในนักเตะเหล่านั้นสำหรับซาลาห์ย้ายจากโรม่ามาเล่นกับลิเวอร์พูลในปี 2017 และกลายเป็นตำนานของทีมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยลงเล่นไปมากกว่า 300 เกม ซัดไปเกิน 200 ประตู พร้อมกับพาทีมคว้าแชมป์มากมาย ขอขอบคุณภาพและแหล่งข้อมูลข่าว สนุก.com ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ